สวัสดีค่ะเบลนะคะ วันนี้เบลจะมาเปิดกล่อง Beauty Hunter ให้ดูกันนะคะ ก็ <clears throat> Beauty Hunter เนี่ยก็จะเป็น Beauty Box อีกยี่ห้อหนึ่งที่เปิดตัวในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ 3 และสำหรับ Beauty Box ในเมืองไทยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมๆกันเลยเนาะเพราะเบลก็เพิ่งได้ของมาเมื่อวานนี้นะคะ กล่องเขาจะส่งไปรษณีย์มาแบบนี้เป็นกล่องกระดาษ มันก็จะมีสติกเกอร์ Beauty Hunter อยู่นะคะ แล้วก็ชื่อที่อยู่ของเรานะ เดี๋ยวเปิดเลยนะ นี่ข้างในก็จะเป็นกล่องแข็งๆ น่ารักมากนะ ตัวกล่องนะคะจะเป็นกล่องแบบ ฝาเปิดแบบสวมนะคะ ก็กล่องแข็งๆนะ เดี๋ยวเปิดพร้อมๆกันเลยเนาะ มีโบผูกมาให้ด้วยน่ารักมาก กล่องเขาทำค่อนข้างดีนะคะ เป็นแบบแข็งๆเลยอะกล่องแข็งแรงมากอะ ข้างในก็จะมีการ์ดนะคะ เปิดมันก็จะเจอการ์ดนะ ก็เป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อนะคะ การ์ดเขาก็จะ สวัสดีค่ะสาวๆนี่ต้อนรับ สู่การผจญภัยครั้งแรก คือคอนเซปต์ของ Beauty Hunter เขาก็จะเหมือนกับว่าให้เราไปผจญภัยในโลกของ ความสวยความงามนะ ได้ลองของใหม่ๆตลอดเวลานะคะ ข้างหลังก็จะเขียนบอกว่าในกล่องนี้กล่องของเดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง ของเบลเนี่ยเขาเขียนมาทั้งหมด7รายการก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ไม่รู้ว่าในกล่องจะครบตามนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ หยิบกระดาษออกไปแล้วก็จะมี เป็น คล้ายๆกระดาษ บางๆนะคะห่ออีกชั้นหนึ่ง เขียนว่า Hunt me นะ น่ารักมาก เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ ชวบ ค่ะพอเปิดออกมาแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีของประมาณนี้นะ ก็ถือว่า เยอะเลยนะ เพราะว่าเบลเป็นสมาชิกของ Beauty Box อีก2ยี่ห้อที่เปิดตัวไปแล้วนะคะนั้นก็ เขาก็จะให้มากล่องหนึ่งประมาณ 4-5 ชิ้น ประมาณนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ นี่น้ำหอม แล้วก็มี อันนี้ของ Laneige เป็น Clear C Effector แล้วก็ อันนี้ค่อนข้างหนัก Body Shop นะคะ เป็น Body Butter นะ ชิ้นนี้ เยอะเหมือนกันเนาะ นี่อันนี้น่ารักมาก Vanilla Mint Tea เป็นแพ็กเกจแบบ เป็นอลูมิเนียม น่ารักมาก นี่ ว้าว อันนี้ Burberry Beauty อันนี้ก็จะเป็นตัว tester ปึ๊บ อ๋อ เป็นลิป แล้วก็มี Sheer Foundation ตัวนี้น่าลองมากๆนะ แล้วก็ ชิ้นนี้ อันนี้เป็น Laura Mercier Tinted Moisturizer ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ นี่กระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ว่าอันนี้จะได้เฉพาะคนที่สมัครสมาชิก รู้สึกจะ ถ้าจะไม่ผิดคือต้องสมัคร6เดือน หรือปีหนึ่งไม่แน่ใจนะคะ ก็จะได้กระเป๋าเครื่องสำอางใบหนึ่งนะ ก็ถือว่าคุ้มเลยแหละ กระเป๋า ค่อนข้างทำมาดีนะ ไม่ใช่กองแกงนะ นี่ข้างใน มีบุนิดๆด้วยนะคะ คือไม่ได้แบบว่าบางจ่อยนะ เฮ้ย ชอบเลย เดี๋ยวได้ใช้แน่นอน <laughs> กระเป๋าเครื่องสำอางแบบนี้ นี่กางมาแล้วเป็น แบบมีก้นหนาๆ มีเขียนว่า Beauty Hunter นี่ น่ารักมาก เป็นผ้าล่มนะ ก็น้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ ก็เหมาะที่จะพกไปข้างนอกนะ ก็สำหรับกล่องของเดือนนี้นะคะ สรุปนะก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ชิ้น ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะสำหรับBeauty Box นะคะ เพราะว่าถ้าเทียบจากอีก2ยี่ห้อแล้ว ก็ อันนั้นเขาก็จะได้ประมาณ5ชิ้นนะ อันนี้มี6ชิ้น แล้วแต่ละชิ้นก็ น่าสนใจมาก เดี๋ยวยังไงถ้าเดือนหน้าได้ของมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ชมกันอีกนะ วันนี้คงต้องไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ